แดนนี่ มิวกี้ ไปรยา ปล่อยโฮน้ำตาทะลุจอ เผชิญหน้าเล่น เอ็ม วี หลังเซ็นใบหย่า ก่อนหน้านี้เป็นข่าวช็อกวงการเมื่อมิวกี้ ไปรยา ยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง นั้นได้ออกมาประกาศลดสถานะและได้เซ็นใบหย่ากับแดนนี่ ดานิเอล เบสซิ่ง อดีตสามีหลังจากที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายปี และล่าสุดต้องบอกเลยทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เมื่อทางด้านแดนนี่ มิวกี้ ไปรยา ได้ปล่อยโฮน้ำตาทะลุจอ หลังเผชิญหน้าเล่น เอ็ม วี ด้วยกัน โดยมีการถ่ายทอดอารมณ์ที่ทำเอาหลายคนน้ำตาซึมหลังแยกกันไปปิดฉากชีวิตคู่ โดยต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เมื่อแดนนี่ มิวกี้ ไปรยา ตัดสินใจรับเล่น เอ็ม วี ด้วยกันในเพลง ถ้าไม่มีฉันของมิกเฉลิมศรี ยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง โดย เอ็ม วี เพลงถ้าไม่มีฉัน นั้นได้รวบรวมคู่รักที่ต้องเลิกลากันไปในแต่ละบริบท ซึ่งก็ได้มีคนดังมากฝีมือร่วมแสดง เอ็ม วี ในครั้งหนึ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคู่ของคุณแดนนี่ มิวกี้ ไปรยา ที่เป็นตัวแทนถ่ายทอดคู่ชีวิตที่ต้องจบลงด้วยการหย่าร้าง ออกมาอย่างลึกซึ้ง จนทำเอาชาวเน็ตต่างอินไปตามๆกัน ซึ่งหลังจากได้มีการปล่อย เอ็ม วี เพลงออกมา แดนนี่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ครั้งแรกที่ได้ยินจากคุณมิวกี้ว่า ผมสามารถเล่น เอ็ม วี ได้ด้วยกันไหม ใจผมก็บอกเลยว่าถ้าเป็นงานเขาผมก็พร้อม support เสมอ เขาก็บอกว่าเพลงนี้ความหมายดีและโดนใจมาก แถมเป็นเพลงของน้องมิกเฉลิมศรีด้วย ผมก็ตอบทันทีว่า ถ้าน้องไหวพี่ก็ไหว พอเอาเข้าจริงตั้งใจฟังเพลงจริง ก่อนไปถ่าย ก็บอกทีมงานเลยว่าเตรียมทิชชู่ไว้เลย ตูไม่ไหวแน่ แต่ใครจะคิดว่าพอเอาเข้าจริงน้ำตาทะลุจอขนาดนี้ ไม่ต้องมีบีบไม่ต้องมีบทน้ำตาแรกในจอเลยมั้งครับเนี่ย ส่วนที่เหลือก็คงมีแต่ความห่วงใยและความหวังดีที่มีให้กันเสมอครับ สุดท้ายยินดีกับน้องมิกด้วยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งวันก็ทะลุหนึ่งล้านวิวแล้วเรียบร้อย ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งกันมาด้วยครับในขณะที่มิวกี้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าสิ่งที่ปวดหัวใจมากที่สุดคือคำว่าเข้มแข็งมาก เกือบสองปีแล้วมิวกี้ผ่านการโดนด่าแบบเข้าใจผิดมาโดยตลอด หลายคนอินกับคู่เราแบบผิดๆ โดยเอาว่าไม่สมหวังหรือไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองมายัดเยียดให้มิวกี้ การรับเล่น เอ็ม วี นี้เป็นเหมือนมิวกี้ได้ออกมาพูดความในใจที่มันจุกและเจ็บปวดอยู่ในหัวใจดวงนี้มานานแสนนานโพสต์นี้ถือเป็นโพสต์รีวิวชีวิตตัวเอง ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เข้าใจและรักมิวกี้เสมอมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และคนที่ทำให้มิวกี้อยากบอกมากที่สุดก็คือพี่แดนนี่ว่า ทุกอย่างมันจะอยู่ในใจของมิวกี้ไปตลอดไป ความสุขความทุกข์ความเศร้าความทรงจำดีหรือร้าย ความห่วงใยมันจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจ และจะไม่มีวันเปลี่ยนหรือลืมมันได้